ไหนคะเอานี่ Pooh ถือโอ้อันนี้หนักหลุดมือตกอีกแล้วเอาเดี๋ยว โอ้ยตกแล้ว อันนี้ไม่ค่อยหนักคะถือได้นานอยู่
กดตก
กว่าตก เอาตกเลยเอาตกตกตก สั่งเลยสั่งตกเลยอ่ะ เอาตกเลยโอ้โห มีอะไรให้บูให้ Pooh ถืออีกมาเลยจีจ้า อึ๊บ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 โอ้หนักหนักจังเลยยังไม่ตก เอาแต่จริงไม่ตกอ่ะ อ๋อตกแล้วโอ้ตก ให้ Pooh ถือด้วยไอ้ Pooh ถืออีกคำหนึ่ง ไม่ตกอยู่ยังไม่ตกเลย เอาตกก็ยัง ตกยังเอาตกแล้ว อึ๊บอุ๊บอึ๊บหนัก เอาตกตกตกโอ้ มาเร็วมาให้ Pooh ถืออีกอันเลยเอาถือไว้ก่อนตกไหม โอ้เอาตกอ่ะตกไหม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  ตกไหมเอาตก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  เอาอันนี้ตกอยู่เหรอ ฮะ อันนี้ตกไหม
ตก
อ่ะตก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 เอาใหม่เอาสองอันนี้เหลืออีกสองอันเนี่ยหยิบมา ไม่ใช่ อ้วนเนี่ยหนักอ่ะจะให้ Pooh ถือ อาจจะให้ Pooh ถือเหรอฮะหูกัดหูกัดซะเลยหูกัดซะเลยหูกัดซะเลยหูกัดเลยหูกัดซะเลยหูกัดหูเหนื่อยหูเหนื่อยหูกัดหูเหนื่อยหูกัด ตกไหมตกไหมตกไหม
ตก
อ่ะตกแล้ว บะจู พอแล้วลูกป้าเหนื่อยแล้วพอก่อนนะโอเคไหม